นี่
Oh. Oh, dia itu tadi.
ไก่ราชาวดี
Dah nak
นะ
tak mana?
ปีกินรี
Dah nak tanya itu, nak tanya minta beli pakai beg dia. Ada pakai apa lagi apa beg semua.
กันนี่ไปบอลกระดะ
Dah kalau tak pakai dah kita beli dah wacan kat tu lah.
<laughs> หมดแล้ว
Tapi kalau nak pakai lagi
อันนี้คือไก่เดชานะครับโอ้โห ลายสวยงามครับไก่เดชานะครับ
Pakai wacan ni.
นี่ ไก่เดชานะครับ
Jual lagi lah.
อันนี้คือนางพริ้วนะฮะ นางพริ้ว อันนี้สวยงามมากนะครับลายสวย New Wave
Wah.
พญาสุร เสน
Banyak kan ni? Ni apa ni?
นี่คือรวยล้นฟ้านะครับ
ใช่วันฟ้า
รวยล้นฟ้า ใบจะดูแข็งแรงมากนะครับใบจะหนากว่าบอนอื่น ครับ นี่นะใบจะแข็งแข็งแล้วก็หนากว่านะครับ พิงดราก้อน อันนี้คือ ไก่สุดสงวนหรือเปล่าน่าจะไก่สุดสงวนนะครับ 350สุโขทัยนะครับ 1,300 รวยล้นฟ้า นี่ รวยล้นฟ้า
ตอนนี้
ทรัพย์ทวีคูณ
ตัววางรวมนี่
ทางใหม่